สีเขียวไงคะพี่น้องนี่นะคะ เห็นไหม สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแป้งแซบซับค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาในเครื่องแบบ การปั่นจักรยานแล้วก็น้องมินนี่นะคะ น้องมินนี่ก็คือน้องจักรยานของเรานะคะด้านหลัง เห็นไหม ด้านหลังน้องมินนี่มีสติกเกอร์ด้วย มินนี่ ค่ะวันนี้นะคะจะพาไปปั่นจักรยานนะคะ แล้วจะพาไปที่ไหนต้องคอยติดตามให้จบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูนะคะ อันดับแรกนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่า ชุดนะคะ อย่างเงี้ยเราใส่ยังไงนะคะ อุปกรณ์ในการไปปั่นจักรยาน ควรจะใส่ยังไง แล้วก็ผูกเชือกรองเท้ายังไง แล้วก็ข้างหลังกระเป๋ามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ตาดา ค่ะมาแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะอุปกรณ์สำหรับการปั่นจักรยานนะคะสำหรับแป้งก็อยู่ที่ Washington D.C ก็บอกไปแล้วนะ อากาศก็ตอนนี้ก็ประมาณ 20-21 นะคะ ดังนั้นแล้วก็ต้องมีการเตรียมพร้อมให้ดีก่อนที่จะไป เพราะว่ามันหนาวแต่ว่าคงไม่มีลมนะคะ เราก็จะมีตัวนี้นะคะผ้า คลุมผม เพราะว่า มันทำให้เราอุ่นไม่หนาวนะคะ ตรงนี้มันก็จะปิดใช่ไหมแล้วมันก็บางทีมีแดดมันก็จะกันแดดได้ด้วยนะคะ อันนี้คือแบบดีมากนะคะ เราว่านะสำหรับเรานะคะ แล้วก็หมวกกันน็อกค่ะ เดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกไปก่อนละกัน ก็เช็คดูนะคะมันไม่เจ็บด้วยไงถ้าใส่ผ้าข้างในอะค่ะ ตอนนี้นะคะก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ 4:45 แล้วทีนี้อากาศ พระอาทิตย์ตกที่นี่ประมาณ1 ทุ่มเนาะเพราะว่าการเปลี่ยนฤดูกาลก็พระอาทิตย์ตกช้านะคะ มันพระอาทิตย์จะตก 1:20 วันนี้นะคะ ก็ยังทันอยู่มีเวลานะคะค่ะเดี๋ยวมืดมันไม่ค่อยปลอดภัยในการปั่นจักรยานนะคะ มีหมวกกันน็อกมีนี่แล้วก็ มีถุงมือเพราะว่าหนาว ค่ะ แล้วก็ต้องมีแว่นตาเพราะว่าเดี๋ยวแมลงเข้าตานะคะบินเข้าตาหรือว่าฝุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีที่ล็อกจักรยาน แต่ว่าเราอะ นางนะ ก็เอาไปเผื่อจอดจักรยานไว้นะคะ อันนี้คือล็อกแบบแข็งแรงมาก ล็อกได้ทั้งโซ่ได้ทุกอย่างจิปาถะของจักรยานนะคะ ต้องเอาแบบแข็งแรงสุดเดี๋ยวกลัวคนขโมยนะจ๊ะ ค่ะ เดี๋ยวเขาถอดอุปกรณ์นี้ค่ะ แล้วก็มีนี่นะคะ ไฟฉายเดี๋ยวติดไว้ข้างหน้าเดี๋ยวติดให้ดู ที่ทาจักรแล้วไปด้วยทำไมก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็บัตรนะคะ บัตร credit card แล้วก็เงินจ้ะเดี๋ยวเราอ่ะ เดี๋ยวแป้งจะใส่ไอ้ ตัวล็อกจักรยานไปก่อน กระเป๋าเรา เอาไปเผื่อไว้หรอกไม่ใช่อะไรหรอกใส่เข้าไปนะคะในกระเป๋าแบ็คแพ็ค ขนาดเล็กนะคะ ใช่ไหมแล้วเราก็กุญแจ ใส่เข้าไป กุญแจห้องด้วยแล้วก็อันนี้นะคะมันจะเป็นแบบนี้เอาไปเผื่อไว้ใส่อะไรนะคะ แล้วก็น้ำ นางก็ใส่ในนี้นะ เพราะว่าเราเพิ่งใส่อุปกรณ์ใส่น้ำไปนะคะอุปกรณ์เสริมจ้ะ เดี๋ยวหันกล้องใหม่ก่อนนะคะให้พอเห็นอาจจะแบบดูรกบ้างนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวยังไม่ใส่ดีกว่า เดี๋ยวมาดูชุดเรานะคะเดี๋ยวดูเอาชุดให้ดูนะว่าเราใส่ชุดยังไงนะเป็นกางเกงปั่นจักรยานนะแบบรัดๆแล้วก็เสริมตรงก้นนะคะเพื่อที่จะตรงเนี้ยจะได้ไม่เจ็บ เพราะว่าเราปั่นนานนะคะแล้วก็ ข้างในอ่ะเราจะใส่เสื้อเดี๋ยวเอาข้างในให้ดูนะคะ เราจะใส่เสื้อตัวนี้ด้วยเพราะว่าอากาศหนาวไงคะ เดี๋ยวเราจะไป ใส่เพิ่มก็คือตัวนี้ก็คือเลกกิ้งนะคะเพื่อที่จะไม่หนาวจนเกินไปเดี๋ยวขอตัวไปใส่แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาให้ดูค่ะเพื่อนๆใส่ กางเกงเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นถุงเท้ายาวที่เป็นสีสันสดใสหน่อยนะคะเพราะว่า คนจะได้มองเห็นไงไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แบบว่าแบบจะได้เป็นจุดเด่นให้คนเห็นนะคะไม่ใช่ว่าใส่สีดำแล้วมันดีนะบางทีเราอยากได้ใส่เสื้อผ้าสีที่มันจัดจ้านซะมากกว่านะคะ นี่นะคะ ถุงเท้านะคะ สีประมาณนี้ แล้วก็หมวกกันน็อกสีชมพูเพราะว่าเพื่อที่จะให้คนเห็นเหมือนกันแหละ จริงๆแล้วอ่ะถุงเท้าเราแบบอุ่นมากเลย เพราะว่าเป็น ถุงเท้าค่อนข้างที่จะยาวนะ ต่อไปก็จะเป็น อุปกรณ์นะคะ มันก็จะอุ่นนะอุปกรณ์ก็คือไฟฉายเพราะว่ากลัวมืดไงติดเข้าไปบนหน้า จักรยานนะคะ นี่นะคะกดกี่ครั้งมันจะหาย อันนี้ก็กระพริบได้ แต่ข้างหลังเรายังไม่มี ข้างหลังเรายังไม่มีที่ ตรงกระพริบเลยค่ะเดี๋ยวต้องไปหาซื้อละ นะคะจริงๆเราไม่ต้องใส่แจ็คเก็ตตัวนี้ก็ได้นะเราคิดว่าเพราะว่า ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ จ้ะ อันนี้ก็เป็น กุญแจ ล็อกจักรยาน แล้วก็แม่กุญแจลูกกุญแจ ใส่ลงไปนะคะแล้วก็ เพื่อความสะดวกก็จะ ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ แว่นตาก็อยากที่จะใส่ตลอดเวลานะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมี ถุงมือเดี๋ยวไปใส่ที่หลังเดี๋ยวไปผูกเดี๋ยวจะไปผูกเชือกรองเท้าให้ดูนะคะการผูกเชือกรองเท้านั้น ก็ต้องมีเทคนิคในการผูกด้วยเหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยว ยกมินนี่มาตั้งไว้ก่อน นะคะ ยกมินนี่มาตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวจะพาไปผูกเชือกรองเท้าให้ดูค่ะ ผูกเชือกรองเท้านั้นนะคะ สำคัญชะไหนนะคะ เห็นไหมเนี่ยว่าตรงนี้มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรโซ่ตรงนี้ใช่ไหมเวลาเราปั่นข้างขวา มันก็จะแบบ เวลาปั่นข้างขวาถ้าไม่ผูกเชือก รองเท้าข้างขวาดีๆนะคะ ฝั่งเนี้ยมันจะทำให้ไปเกี่ยวกับโซ่ตรงนี้เดี๋ยวมาดูเทคนิคการ ผูกเชือกรองเท้ายังไงกันนะคะเอาจะเน้นข้างขวาซะมากกว่านะคะ เห็นไหมผูกเชือกรองเท้า อย่างไรเดี๋ยว อันนี้ก็คือรองเท้าบางครั้งก็ใส่เดินใส่นั่นใส่นี่นะ ค่ะ ใส่เข้าไปก่อนนะคะแล้วก็ เอาให้มันแบบแน่นๆหน่อยนะคะเพราะว่า เราปั่นไงเราจะผูกแค่ข้างขวาให้ดูนะว่าผูกยังไง นี่นะคะ ก็จะเป็นตรงเนี้ยจะเป็นฝั่งขวาใช่ไหม แล้วตรงเนี้ย ฝั่งเนี้ยมันจะติดกับที่เรา ปั่นจักรยานเลยเดี๋ยวให้ดู ก็คือติดกับตรงนี้ ใช่ไหม เราก็เลย ทำไมถึงต้อง มาเอาอันเนี้ย มาไว้ตรงนี้ ให้มันแน่นกับตรงนี้เพราะว่า กลัวมันไปเกี่ยวกับโซ่นะคะ นี่นะคะเราก็ผูก ให้แบบ แน่นที่สุดเท่าที่จะ แน่นได้นะคะ แล้วก็ อีกทบหนึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะ ไม่ไปติดนะคะเดี๋ยวแป้งอะ จะขอ เอาเขาอะไปอยู่ข้างในดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันติด นี่นะคะก็จะประมาณนี้เก็บเชือกให้เรียบร้อย ฝั่งนี้ก็ ทำเหมือนกันก็ได้นะคะ นี่นะคะผูกเชือกรองเท้าแล้ว มินนี่เขา อยากออกไปแล้วแหละ แล้วก็ใส่ถุงมือโดนถุงมืออันนี้มันเก่าแล้วมันไม่ค่อยแบบ กระชับเท่าไหร่ เรามีความอุ่นแล้วแหละ นะคะเดี๋ยวเราจะ ใส่แล้วก็ใส่แว่นตาด้วย นี่นะคะพร้อมแล้วหรือยังคะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะพาไปปั่นจักรยานในเมืองนะคะเดี๋ยวเราเพิ่งเช็ค Google Map นะคะดูว่ากี่นาที หลายๆคนจะถามว่าทำไม นางถึงแต่งหน้านะคะ เมื่อเช้าเพิ่งทำคลิปแต่งหน้าไปนะคะแล้ว ก็เวลาที่แบบ ปากไม่ได้ทาลิปสติกมันจะดูแบบจืดเกินไปมันไม่สวยไงก็เลยทาลิปสติกสีแดงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ คือว่าจะถ่ายเยอะไม่ได้ไง เราจะไปปั่นในเมืองกลัวว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ <coughs> เดี๋ยวเราจะไปจอดแล้วก็ถ่ายให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไง แบบว่ามีความตื่นเต้นมากก็ทำมาที่ให้ปั่นจักรยานใหม่นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานอยู่ตรงแถว The Capitol Hill นะคะ ที่ DC ค่ะ ไปดูกันว่าใกล้ๆเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นที่จอดสกูตเตอร์ นี่นะคะ คนก็มาปั่นเยอะมาก วันนี้นะคะ เราก็ได้ค้นพบทางปั่นจักรยานทางใหม่นะคะ ที่ไม่ค่อยขึ้นเนินมากเท่าไหร่นะคะ ก็คือทางลัดนั่นเอง เมื่อกี้จะเห็นไหมประตูเปิดประตูปิดนะคะ ก็คือเขาก็จะมีป้อมตำรวจนะคะ แต่เราไม่ขอถ่ายแล้วกัน เพราะว่าเขาเป็นการทำงานของ government ที่นี่นะคะ เขาก็จะเปิดให้กับรถที่เขาทำงานในนี้ ประตูก็จะเปิดก็จะปิด control โดยตำรวจที่ป้อมยามนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าต่อไปนะคะ จะไปที่ไหนต่อนะคะ ตัวนี้ก็เป็น The Capitol Hill นะคะ จุดสำคัญของสหรัฐอเมริกาอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ไม่ไกลจากบ้านแป้งก็คือประมาณ 10 นาทีนะคะ ปั่นจักรยาน ต่อไปก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่สามารถเห็น The Capitol Hill แบบในอีกมุมหนึ่ง อันนั้นก็จะเป็นมุมสูงขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็ลาดต่ำลงเวลาที่ปั่นจักรยานมันจะชันนะคะ แบบชันมากนะคะ The Capitol Hill ก็คือตั้งอยู่บน hill เลยนะคะ ก็คือชันมากค่ะ ทางที่ปั่นลงกับทางปั่นขึ้นก็สูงมากค่ะ และนั่นก็คือ bus tour นะคะ คนเขาก็มาวิ่งจ็อกกิ้งนะคะแถวนี้ ด้านหลังแป้งนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า Botanic Garden นะคะ ก็จะเป็น museum นั่นแหละที่เขามีดอกไม้สวยๆนะ เดี๋ยวจะพามาดูตอนที่เขาปลูกดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปปั่นจักรยานต่อนะจ๊ะ นางน้อยจะพาไปดู The White House แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปถึงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหน้าตอนปั่นอะ ไม่ได้ดู map ไง ก็ต้องดูตอนที่จอดนะคะ ก็ไม่มีที่ติดตรงนี้เดี๋ยวไปหาซื้อมานะคะ ไปดูกันค่ะว่าภารกิจไปดู The White House นะคะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะพาไปดูCherry Blossom ด้วยนะคะ ดอกซากุระ บริเวณรอบๆ The Capitol Hill นะคะเพื่อนๆเขาก็มาจ็อกกิ้งกัน เยอะๆ แต่เราดูทางก่อน ว่าไปทางไหน นางน้อยขอดูทางแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าอันไหนขวาอันไหนซ้ายงงๆกับทาง ต่อไปนะคะเราก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่าง The Capitol Hill แล้วก็ The Washington Monument นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ เริ่มต้นกับมินนี่ของเราค่ะ นี่ใช่ไหม The Capitol Hill ต่อไปจะสาดไปนะคะ รอบๆด้านนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ นักท่องเที่ยว ตอนนี้นะคะก็จะเป็นเวลาเย็นๆนะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ด้านนู้นก็จะเป็น เห็นไหมคะ The Washington Monument คนก็จะมาเดินจ็อกกิ้งนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมาก นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตรงนู้นนะคะThe White House เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยหน้าเราอ่ะมี Cherry Blossom ด้วยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นดอกซากุระ ที่กำลังบานค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวซูมให้ดู จะมีอยู่ตรงบริเวณ The Capitol Hill ด้วยนะคะ พอประปลายค่ะ อันนั้นก็จะเป็นแดดตะวันใกล้จะตกดิน นี่นะคะ บรรยากาศแบบว่าสดชื่นมาก เป็นสีขาวแต่เรายังหา ดอกซากุระสีชมพูไม่เจอนะจ๊ะ ค่ะ จ้ะพากันไป แดดเข้าตา เดี๋ยวจะพาไปปั่นจักรยานตรงกลางถนนใหญ่นะคะ ไปดูว่าตรงนั้นจักรยานที่ปั่นจักรยานจะเลนจักรยานจะใหญ่แค่ไหน เลนจักรยานจะอยู่กลางถนนใหญ่เลยนะจ๊ะ นี่นะคะเขาก็สกูตเตอร์ขี่สกูตเตอร์ แล้วก็มีคนมาวิ่งจ็อกกิ้งกันเยอะนะ เห็นไหม บรรยากาศดีดี ดอกซากุระของเรา เพื่อนๆคะเราก็มีความตื่นเต้นมาก เพราะว่าดอกซากุระเนี่ย อันนี้สีเขียวมากเลยนะคะ ที่ผ่านมาเราจะเห็นสีขาวๆแล้วก็สีชมพูนะ แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะใกล้ๆ แล้วก็มีสีชมพูกับสีขาวอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ใช่ไหมสีแบบ สีเขียวเวอร์อะสีเขียวแบบสวยอะแล้วก็ขาวด้วยนะคะ ตอนแรกเรานึกว่าไม่ใช่ มาดูใกล้ๆ เออ ใช่นี่หว่า ไปดูใกล้ๆกันว่าสวยแค่ไหน นี่นะคะ สีเขียวแบบว่า เออ สวยอะไม่น่าเชื่อเลย เราชอบสีเขียวไงคะพี่น้องนี่นะคะ เห็นไหมพลิ้วไหวตามสายลมมากแม่ เข้ากับมินนี่มากนะคะ น้องจักรยานของเรานะคะ สีเขียวแหละอยู่ อันนี้จะเป็นสีเขียวๆใช่ไหมแล้วก็ขาวๆนะคะ อีกฝั่งหนึ่งไปดูว่าสีอะไรนะคะ แตกต่างกันมากนะ ฝั่งนั้นเห็นไหมจะเป็นสีชมพูเธอ แล้วก็ The Capitol Hill นะคะ ต้นไม้กำลังจะเปลี่ยนเป็น สีอื่นแล้วนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะคะ บริเวณรอบๆที่นี่ก็จะเขียวขจีไปด้วยต้นไม้นะคะ ก็บอกไปแล้วนะคะว่า DC นะคะ เป็นเมืองแห่งความเขียวขจีค่ะ ตอนแรกใช่ไหมแป้งจะพาไปดู The White House แต่ว่าคิดว่า เวลาไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันจะตะวันใกล้ตกดินแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะคะ ก็คือคลิปต่อไปดีกว่าเนาะอย่าลืมคอยติดตามนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูถนนใหญ่นะคะ แล้วก็จะปั่นจักรยานกลับบ้านและ เดี๋ยวตะวันตกดินนะคะ เดี๋ยวมืดอันตรายนะคะ ทั้งเรื่องการปั่นจักรยานแล้วก็เรื่องคนด้วยนะคะ เราไม่อยากกลับดึกไง เราไม่ชอบกลับบ้านดึกเท่าไหร่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าการปั่นจักรยานในเมืองต่อหน้าเราก็คือทางปั่นจักรยานตรงกลางนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ ถนนใหญ่เลย อันนี้ก็คือถนนขามาด้านนู้นถนนขาไป ตรงกลางเนี่ยเห็นไหม จักรยานมาเนี่ยก็จะเป็นเลนจักรยานนะคะ สำหรับการปั่นจักรยาน เจ๋งเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆเขาก็ปั่นจักรยานนะคะ เข้าเลนตรงกลางนะคะ ว่าปั่นอย่างไร นี่นะคะ ก็ทั้งสองขานะคะ ไม่ว่าจะขาไปหรือขากลับนะคะ จักรยานคือแบบว่าเลิศมากค่ะที่นี่ วันนี้ก็มากับมินนี่เพื่อนสาวเรานะคะ มินนี่ก็ยังไม่เหนื่อยเลยอะ นี่นะคะ มินนี่ของเราเขาก็จอดรอดูไฟนะคะว่า นี่นะคะเป็นอย่างไรบ้างการปั่นจักรยาน ก็มีคนข้ามถนนดิดดิดดิดดัด วันนี้นะคะแป้งก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอลากันไปกับตอนเย็นบรรยากาศอีกฟากฝั่งหนึ่งของทวีปแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำอะไรนะคะ คิดว่าคงจะพาไป The White House เร็วๆนี้แหละนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ
กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดแชร์